สวัสดีครับทุกคน จูงกะแมวบองโอน จูงกะนุไม่แซมสาย <laughs> มาครับ วันนี้ได้ไส้กรอกอีสานนะทุกคน เฮ้ย ดูพริกนี่ พริก ภาษาเขมรเรียกอันตินะ อันติ อันติ ภาษาส่วยก็อันติ ฮะ ขิงเนี่ย มีขิงด้วย ไม่ มันมองไม่เห็นเนี่ย ไม่ชัดเนาะ มันแสงมันจ้าเกินไปเนาะ ผักแกล้มก็มีนี่ ผักห่อ ถั่วครับ โอ้ย ดูไส้กรอกด้วยทุกคน น้ำลายสอเลย โอ้ ตีลังกาแล้ว ร่วงแล้ว อ๋อ ไม่เป็นไร ตัดผมมาใหม่เลยทุกคน เนี่ย ดูดีไหมครับ <laughs> เอา มากินไส้กรอกด้วยกันครับ มาครับ แซ่บๆ นำกันเนี่ย พริกอะไร ออกไปหวานๆ หน่อย โอ้ กินหมดนี่นะ อิ่ม อิ่มอยู่แล้ว กินให้มันอิ่ม จัดขิงหน่อย ขิงมาทั้งเปลือกเลยนะ เอา ไม่เป็นไร แซ่บ เอียงๆ ขยับมา ขยับมา เดี๋ยวมันร่วง กัดผักไปก่อนรอบนี้ ไม่ค่อยเผ็ดนะ <laughs> จริงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ผักกรอบ กาด ไม่ค่อยเผ็ด จะขึ้นหัวขึ้นสมองนะ โอ้ ปีใหม่นี่หยุดวันไหนกันครับ เดินทางกันวันไหนเนาะ เดินทางวันไหนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ จะได้หนีรถติด <laughs> โอ้ ไม่เผ็ดเนาะ ไม่เผ็ดเท่าไหร่ กาดนะ แข็ง แข็งดีผักกาด แข็งโป๊ก ยอดของอร่อย ติดฟันแล้ว เอา ขอตัวลาทุกคนก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ